Allianz CP Annual Awards 2011.
อันดับ 1คุณปุริมา บุญขำครับ
ดิฉันต้องขอขอบคุณบริษัทอยุธยาอาลีอันซีพี ที่ดูแลฝ่ายขายและจัดงานเนรมิตงานที่แสนพิเศษในค่ำคืนนี้ให้กับฝ่ายขายทุกๆท่าน ต้องขอขอบคุณ บุคคลอีกคนหนึ่งนะคะ ที่ อยู่เคียงข้างกัน แล้วก็ทุ่มเท ทำงานหนัก และทำทุกอย่างที่ทำให้เราประสบความสำเร็จ ขอบคุณคุณมากนะคะคุณชยพล พรหมคุณ